สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่เบิร์ดด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ ขออนุญาตสอบถามพี่เบิร์ดค่ะ ซื้อรถกับทางพี่บุ๋มเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็รวดเร็วครับใช้เวลาไม่นานในการรับรถเนาะจริงๆเราทดลองขับกับทางนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็ยังรู้สึกประทับใจกับที่นี่อยู่ก็เลยกลับมา ครับ
อ๋อ การต้อนรับภายในโชว์รูมของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าดีมากครับ
การต้อนรับโอเคเลย
ครับ
<laughs> โอเค ตัวรถเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้ได้สัมผัสได้ดู
<laughs> ก็ตรวจสอบดูแล้วครับได้รับของแถมต่างๆครบถ้วนดีครับ
อืมใครที่สนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาที่โชว์รูมฟอร์ดอาร์มีสาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่เบิร์ดด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ